อะไรคือต้นทุนในการสร้างธุรกิจในด้าน B อะไรคือต้นทุนในการสร้างธุรกิจในด้าน B การพูดคุยกับกลุ่มที่โบสถ์กำลังใกล้จะจบลง โรเบิร์ตเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงดังนั้น โรเบิร์ตจึงถามขึ้นว่าใครมีคำถามอะไรอีกบ้างไหม ชายอีกคนหนึ่งถามขึ้น ว่า ถ้าหากผมต้องการที่จะเลือกสร้างธุรกิจของผมเองขึ้นมาในด้าน B แทนที่จะทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายในกรณีนี้อะไรคือต้นทุน ในการสร้างธุรกิจในด้าน B ของผมล่ะ โรเบิร์ตไตร่ตรองปัญหาของเขาสักครู่หนึ่งแล้วพูดว่าอย่างน้อยก็คงต้องทำงานสัก5 ปีแล้วก็ใช้ทุนไม่น้อยกว่า5 ล้านเหรียญนั้นยังไม่รวมโชค การตลาดประสบการณ์ การอบรม ทักษะและจังหวะที่ดี ผู้ร่วมการสนทนาอีกคนหนึ่งถามขึ้นว่าถ้าผมมีเวลา5 ปีผมไม่มีเงิน5 ล้านเหรียญแล้วผมจะมี วิธีการหาเงินนี้มาได้อย่างไร มีหลายวิธีผมโรเบิร์ตตอบ และนี่แหละครับนี่เป็นปัญหาจากการเรียนรู้ของคุณในด้าน B และด้าน I โรเบิร์ตจะชี้บางประเด็นให้คุณ ดูอีกครั้งทั้งหมด อะไรเหรอครับ ผู้ร่วมการสนทนาคนหนึ่งถามเรื่องเงินใช่ไหมที่เป็นตัวทำให้พวกคุณ ส่วนใหญ่ต้องหยุด โรเบิร์ตได้ยิน เสียงร้องออกจากความคิด และอารมณ์ของพวกคุณตั้ง5 ล้านเหรียญเชียวหรือ โรเบิร์ตหยุดพูดและมองไปที่สายตาของพวกเขาแล้วถามว่าผม โรเบิร์ตพูดถูกไหมเงินเป็นตัวทำให้พวกคุณต้องหยุด มีสองสามคนพยักหน้าในขณะที่สองสามคนจ้องมองมาที่ โรเบิร์ตในที่สุดก็มีผู้กล้าหาญคนหนึ่ง ในกลุ่มที่พยักหน้าพูดขึ้นว่าเพราะความ จำเป็นทางด้านการเงินเป็นตัวทำให้พวกเรายังคงต้องอยู่ในด้าน E และ S แต่ สำหรับคุณแล้วความจำเป็นทางด้านการเงินไม่สามารถหยุดคุณได้ โรเบิร์ตพยักหน้ารับและพูดขึ้นช้าๆ นั่นแหละคือเหตุที่ผมโรเบิร์ตแนะนำระบบการเรียนรู้ของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายบทเรียนที่สำคัญที่สุด ที่พ่อรวยของโรเบิร์ตสอนโรเบิร์ตก็คือว่าการขาดเงินจะไม่มีวันหยุดโรเบิร์ตได้จากความสำเร็จที่โรเบิร์ตต้องการถ้าพวกเราได้เรียนรู้วิธีที่จะเอาชนะอำนาจเงินอำนาจที่ควบคุมวิถีชีวิตของพวก เราเกือบทุกคน ถึงแม้ว่าคุณไม่มีเงิน5 ล้านเหรียญนั้นสามารถสร้างธุรกิจได้ คุณก็ยังคงสามารถที่จะหามันมาได้ ความจริงแล้วโรเบิร์ตก็เคยทำมาแล้วหลายครั้งและก็เป็นสิ่งที่โรเบิร์ตทำอยู่ในทุกวันนี้ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือโรเบิร์ตเรียนรู้มันมาจากพ่อรวยของโรเบิร์ต ถ้าคุณต้องการที่จะทุ่มเทชีวิตของคุณ 10-20 ปีและใช้เงินล้านเรียนรู้กับมันโดยเริ่มจากศูนย์เลยก็ตามใจ แต่ถ้าหากว่าคุณยังคงต้องการที่จะทำงานประจำของคุณต่อไปและใช้เวลาว่างเรียนรู้และลงมือทำมันจะเป็นการเรียนรู้ที่เสี่ยงน้อยกว่าและมีค่าใช้จ่ายที่น้อยน้อยกว่า ก็จงลองเรียนรู้จากบริษัทที่ดำเนินธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย ซึ่งจะสอนคุณให้คิดเหมือนกับคนที่อยู่ในด้าน B และ I